รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับสู่ศึก 12 ราศีค่ะศึกนี้ศึกเดียวที่จะทำให้คุณรู้ลึกรู้ดี รู้ในสิ่งที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน ทำไมต้องถอนหายใจขนาดนั้นมันเรื่องอะไรคะ
นี้คงเป็นอีกวังหนึ่ง
ทำไมอ่ะ
ที่ผมนั้นต้องรับศึกหนัก
เรื่องอะไรคะ
เพราะต้องต่อสู้กับป้าแก่หลายคน
คุณคะอย่ามาพูดอย่างนี้เดี๋ยวเขาออกมาคุณรับคมให้เหลี่ยมเลยนะ
โอ้ย
ทั้งแสบทั้งแซบค่ะลำพังบรรดาป้าๆยายๆไม่เท่าไหร่แต่แฟนคลับสิค่ะหลายมือหลายเท้าไหวไหม
ไม่ไหวครับ ครับผม
ไม่ได้มีการต้อนรับแฟนคลับนานแน่นแบบนี้มานานมากแล้วพี่ลิงเขาเป็นแฟนคลับของคนสวยคนหล่อคนแซ่บคนโสดของเราทั้ง 12 ราศีวันนี้ยินดีต้อนรับทุกท่าน
เชิญ
โสดแต่ไม่ได้ตั้งใจ จะทำยังไงฉันไม่ได้ตั้งใจให้โสด ไม่ยังมองหาคนจ้องตา ไม่มีใครมาก็เกี่ยวนิ้วน้อย ฉันไม่ได้ตั้งใจให้โสดแต่ที่ฉันโสดโสดไม่ได้ตั้งใจ
สวัสดีค่ะผู้ร่วมศึกของเรา 12 ท่าน 12
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อาจจะมีคำถามจากทั้งแฟนคลับแล้วก็คุณผู้ชมที่กำลังชมอยู่นะคะว่าเอ๊ะทำไมมีแค่3คนที่มีคู่มาด้วยนอกนั้นน้องๆทำไมต้องได้คู่กันเองมีโทรมาถามกับพี่ลิง
ครับผมทำไมอ่ะ
เอาอย่างนี้นะลูกๆนะเด็กๆไม่ต้องเสียใจเพราะว่าบรรดาป้าๆเขาอยู่วงการมานานแล้ว
แล้ว
แต่เดี๋ยวดิเดี๋ยวพอเขาไปแล้วพวกเราเป็นตาพวกเรา
แต่ว่ายังไม่ไปกันอีกนานเพราะว่า never die
อะไร
คืออย่างนี้ค่ะฝั่งเนี้ยเราต้องดูแลเองพี่ม้าค่ะเพราะถ้าเกิดแม่นี่มาปุ๊บเนี่ยนะเดี๋ยวฮั่นเดี๋ยวอเล็กเนี่ยเดี๋ยวน้องโก้เนี่ยเขาจะต้องไปสู่ทางผิด
แบบว่า
หนูไม่ได้คิดอะไรกับน้องจริงๆลองดูจากตาสิ
คนแรกเลยอ่ะ
ฮั่นขาฮั่นผู้หญิงอย่างเงี้ยนะคะน่าเกลียดนะคะ
อยากจะบอกว่าพวกเราไอ้เนี่ยได้กินตลอดไอ้พวกปากดีอย่างเงี้ยไม่เคย
ไม่ได้เลย
เราต้องยิ้มยิ้มใจเย็นค่อยๆเรียนรู้กันไปนะนกกระจอกนกกระจิบลูกแม่ค่อยๆอยากเป็นแบบไหนก็ดูเอาแล้วค่อยเรียนรู้กันไปลูกอ่ะประจำที่
เอาเลยเหรอคะ
มาเปิดศึกข้อที่
1ราศีใดในช่วงนี้จะเป็นหนี้ท่วมหัว
ตอบว่า
ราศี
ราศีตุลค่ะ
พี่ก้องปี
คุณนายพูดชื่อให้เต็มหน่อย เพราะคุณแม่ตั้งมา
ว่า
พี่ก้องปิยธิดาค่ะ ไม่ใช่พี่ก้องปิค่ะ
ทำไมเป็นราศีตุลคะ
คือสืบเนื่องมาจากว่างานนะคะ ทั้งอีเวนต์บริษัทของพี่ก้องเองนะคะ รวมทั้งงานพิธีกรแน่นไปหมด ล่าสุดก็จะเปิดละครด้วยอย่างงี้จิ๊บก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเขามีรายได้ที่เข้ามาเยอะ
ลงทุนก็เยอะ
บางทีการลงทุนมันอาจจะเยอะด้วยเหมือนกับว่างานที่เข้ามาเยอะ ก็เลยคิดว่าอาจจะทำให้พี่ก้องอาจจะตัดสินใจว่าเฮ้ยช่วงนี้งานเยอะซื้ออสังหาเก็บไว้
ไม่ก็ซื้อให้ผู้ชาย
หรือไม่ก็ซื้อเลี้ยงผู้ชายก็ได้
อ่ะพี่ก้องตอบว่า
ก้องตอบว่าราศี
พิจิกค่ะเป็นพี่ม้าค่ะ
ทายพี่ม้าเพราะว่าพี่ม้าเนี่ยเพิ่งออกรถใหม่ มีคอนโด
กัลยาณมิตรซื้อให้
มีรถใหม่มีคอนโด
ไหนจะฟาดเพชร
แล้วก็เพชรอีก แล้วพี่ม้าเองเพิ่งซื้อกระเป๋าใหม่มา กระเป๋าราคาแบบว่าโหยี่ห้อเป็นแบบ6 หลักอ่ะ แล้วก็ยังต้องมีการบำรุงความงามอีก เยอะแยะมากมายเลย
พบหมอพรทิพย์ตลอดหมอพรทิพย์
ป้าฉันยังไม่ตาย
หมอผิว
แต่พี่ม้าเนี่ยคืออาจจะเป็นหนี้เพราะว่าผ่อนไปแต่มีเงินสดเก็บไว้ เพราะพี่ม้าเขาไม่ยุ่งกับผู้ชาย กลับบ้านสวดมนต์กลับบ้านสวดมนต์ตัวนี้บริสุทธิ์หมดงั้นผู้ชายอย่าไปยุ่งเลยนะจ๊ะไม่ดีหรอก
อ๋อที่พูดมาเพื่อให้ลงข้อนี้พี่ฮั่นครับ
ครับผม
พี่ฮั่นตอบว่าราศีกุมค่ะเชอเบลเป็นเชอเบล
คือจริงๆผมไม่ได้เพราะว่าเป็นน้องเชอเบลนะฮะแต่ว่าเพื่อนเพื่อนเกิดราศีนี้ครับ
อันนี้แหวนหรือถาดครับผมถาม
เอาทำไมเพื่อนหนูราศีกุมงี้
ครับก็ เห็นเขาชอบแต่งตัวแล้วก็ด้วยแบบเขาใช้เงินอะไรอย่างเงี้ยช่วงนี้ใช้เงินเยอะอะไรเงี้ยครับ
เชอเบลตอบราศี
ราศีกุม
ด้วยนะ
ทำไมไม่ไว้ใจ
ยังไงยังไงมันทำไมเหรอ
เหมือนช่วงนี้แบบอยากคือคุณพ่อคุณแม่อยู่ภูเก็ตค่ะแล้วแบบอยากให้เขามาอยู่ด้วยก็เลยสนใจจะซื้อทั้งบ้านทั้งรถไว้ค่ะซึ่ง อาจจะต้องไปกู้เงินมา ซึ่งถ้าเกิดกู้มาก็คงต้องหลายหลายล้านแล้วก็ต้องเป็นหนี้แล้วก็บอกที่บ้านว่าสมมติถ้าซื้อบ้านที่นี่ขายที่นู่นได้ไหมก็คือถ้าเกิดสมมติขายที่นู่นมาโปะหนี้
กำลังมีการวางแผน
ใช่แล้วก็สมมติว่าเราขายบ้านได้4 ล้านแต่ว่าเรากู้ที่นี่มา6แล้วเราหาไม่ได้อีก2เราหาไม่ได้อีก2แล้วสมมติว่าเราหาไม่ได้ก็คือบ้านก็หลุดทั้ง2ที่เลย ก็เลยช่วงนี้คิดหนักมากใช่ค่ะ
เสียดายที่เชอเบลเป็นผู้หญิงถ้าเชอเบลเป็นผู้ชายแบบฮั่นเนี่ยพี่ก้องก็คงจะดูแลให้
บ้าพี่แหม่มอะไรก็พูดอย่างนั้น หนูก็ไม่ขนาดนั้นอันเขาไม่เคยขอ
น้องมีนตอบว่าราศีตุลค่ะ
พี่ก้องเหรอทำไมครับ
ทำไมลูก
เพราะว่าเห็นพี่ก้องเขามีธุรกิจอะไรเงี้ยแล้วมันก็เหมือนกับธุรกิจกำลังไปได้ด้วยดีอาจจะต้องมีการขยายลงทุนเพิ่มอะไรเงี้ยแล้วพี่ก้องก็ดูเป็นคนแบบใจกว้างใครขออะไรก็น่าจะให้อะไรเงี้ยค่ะก็เลยอาจจะว่า
มีคนเหลือคล้ายๆอีก พี่โก้ตอบว่าราศีมีนค่ะ พี่หนู
อิม
ใครๆก็ไม่อยากมีหนี้แต่ถ้าดวงไม่ดีหนี้สินก็อาจตามติดเป็นเงาตามตัวได้แม้แต่ถ้ารู้ไว้ก่อนก็จะได้ระวังตัวไว้ใครจะโดนฟันธงข้อนี้ช่วงหน้ามาลุ้นกัน